สวัสดีพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วันฮาโลวีนนะครับบ่าวเคนมาส่งอาหารแถวนี้นะครับ ก็เลยแวะถ่ายวีดีโอสั้นๆนะครับ สองสามนาทีมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะครับ บรรยากาศเนาะคนก็เยอะนะครับตอนกลางวันนะครับมันจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ก็เป็นอีกที่นะครับ นี่เป็นสองที่นะครับ นี่นี่เป็นข้างหน้านะครับ อันนี้ข้างหน้า เมื่อกี้อยู่ข้างในนะฮะ แล้วเราจะมีคลิป เราเดินสำรวจยาวๆให้ดูนะครับ ผมนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใน เหมือนในหนังในละครนะนะ มันก็สนุกสนุกนะ ผมว่ากลางคืนน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ นี่เป็นตอนกลางวันก็ดู ดูคนเยอะนะ สนุกดีผมว่า อืม นี่นี่ <laughs> คุณยายคุณยาย ผมไปขำให้ตัวนี้แหละ โอ้ คนแต่งหน้าก็เยอะนะ คนแต่งเป็นผีก็มี คนเผินดูน่ากลัวเหมือนกันนะ พี่เพื่อนได้มาเที่ยวกันไหมฮะ บ่าวเคนก็นี่คุณยายคนนี้ <laughs> บ่าวเคนไปยืนขำอยู่พักหนึ่งนะ เห็นยายคนนี้ ตอนแรกก็มันจะกลัวแล้วจะขำดี นี่ก็มีผีหลายๆหลายๆผีเลยนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มีสาวๆเขาแต่งกันก็ดูน่ากลัวดูน่ารักก็มีนะฮะ แต่ส่วนมากจะน่ารักแหละเนาะ มันจะมีซุ้มมาเคนก็จะเดินมาหลายๆที่นะครับ อันนี้ตอนกลางวันก็ยังดู ดูดูดูสวยๆนะ แต่กลางคืนผมบ่าวเคนคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้บ่าวเคนว่าจะไปอีกรอบ ถ้าถ้าได้ไปแล้วจะไลฟ์สดให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะก็จะเป็นแต่งเขาแต่งผีกันนะฮะก็จะมีถ่ายมีมีคนถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่ายอะไร เนื่องจากบ่าวเคนนะครับไปส่งอาหารเนาะก็ไม่ได้ชุดชุดก็ไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้นหรอก ก็อยากมีส่วนร่วมกับเขา เลยลงไปเดินเล่นกับเขานะครับ สนุกสนุกเนาะ นี่ฮะเป็นภาพมาติดประมาณนี้นะครับ จะเป็นรูปผีรูปอะไรจะกระดูกโครงกระดูกปลอมอะไรบ้างมาใส่นะครับ นี่นี่มีไส้ด้วยมีหัวกะโหลกด้วย <laughs> ดูดูมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าเราบังเอิญไปเจอตอนกลางคืนวาเคนก็คิดว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แบบไม่มีคนดูไม่มีคนเลยเราเดินไปเจอคนเดียวเนี่ย โอ้โหหัวใจจะวายเหมือนกันนะเนี่ย เจอเข้าไปอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนหมู่บ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ บาเคนก็เดินมาทั่วเหมือนกันนะ เดินทั่วเลยแหละ ถ่ายวีดีโอมาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆได้ดูกัน บางเคนก็ไม่เคยเห็นเลยนะ อะไรอะไรเงี้ย นี่มันเหมือนเป็นรูปกบรูปอะไรสักอย่างเนี่ย นี่มีตัวใหญ่ตัวแม่อยู่ตรงเนี้ย <laughs> บางเคนก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ แต่ว่ามันก็ดูน่ารักดีนะเคนเลยถ่ายมาให้พี่ๆเพื่อนๆดู อืม นี่นะฮะ ก็จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ผีนะฮะ เนาะ คนก็เยอะมากเลยนะฮะ อืมบรรยากาศก็ มันไม่วังเวงกันเนาะ มันก็สนุกสนุกดูแล้วมันครื้นเครงดีนะครับ เนาะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่นี่อันนี้ใจดีมากเลยนะคนเนี้ย ให้ให้ลูกอมบ่าวเคนกินด้วย นี่สาร <laughs> ยกสารมาด้วย